ขอเจริญพรวันนี้ชวนคุยเรื่องคำว่าจำเป็น เจอโยมหลายท่านทีเดียวที่โยมเนี่ยไปติดคุก12 ปีแล้วก็พ้นโทษมานะก็คุยกันโยมเขาบอกว่าผมเนี่ยมีความจำเป็นจริงๆครับท่านที่ผมไปทำความผิดครั้งนั้นผมยอมรับนะครับท่านว่าผมเป็นคนชั่วคนเลวคนร้ายช่วงหนึ่งของชีวิตผมจำเป็นจริงๆก็จึงบอกว่าโยม ที่โยมจำเป็นที่บอกว่าอ้างว่าจำเป็นตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะจำไม่เป็น หมายความว่ายังไงครับท่านก็จำไม่เป็นเลยโยมว่าตอนเด็กๆที่เราถูกครูตีครูเฆี่ยนเพราะเราไปทำความผิดแบบเล็กๆไว้แล้วตอนนี้โตมาความผิดมันเป็นเท่าทวีคูณไปฆ่าเขาไปขโมยของเขาไปเบียดเบียนเขาโทษมันก็หนักกว่าเดิมงั้นถ้าหากว่าเราจำเป็นเราจำเหตุการณ์เดิมๆว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เราทำไว้ผลมันก็จะไม่ดีเป็นทวีคูณเนี่ยถ้าเราจำเป็นแล้วมันเตือนใจตัวเองได้บ่อยๆเข้าเนี่ย เราก็จะไม่อ้างกับตัวเองว่าเรามีความจำเป็นวันนี้ถ้าหากว่าภูมิคุ้มกันเราดีว่าถ้าหากว่าเราจำและนึกและคิดและพิจารณาว่าโทษที่ทำมันย่อมมีโทษมาเป็นทวีคูณตอนเป็นก็อย่างนี้เท่านี้และหลังจากตายจะเท่าไรตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องนรกเนี่ยอีกมากมายฉะนั้นถ้าเราหมั่นพยายามจำให้เป็นนะโยมนึกอยู่ในใจว่าต้องจำให้เป็นฉันจะได้ไม่บอกกับตัวเองอ้างว่าจำเป็นจริงๆนะที่ต้องไปทำความผิดใดๆทั้งหลายทั้งสิ้นเป็นยังไงบ้างละโยมตอนนี้พ้นโทษมาแล้วถูกต้องครับท่านผมพ้นโทษมาแล้วและตอนนี้ผมก็กำลังจำเป็นอีกแล้วครับท่านเอ้านี่จะไปทำความผิดอีกแล้วเหรือเนี่ยไม่ครับท่านตอนนี้ผมกำลังฝึกจำให้เป็นฝึกจำให้เป็นให้ได้ว่าตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยนอนเป็นทุกข์กินเป็นทุกข์คิดถึงบ้านแบบไหนยังไงผมกำลังพยายามจำและนึกถึงความผิดจำความผิดว่าผมทำความผิดแบบนั้นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรที่เป็นแรงกระตุ้นใจผมผมจะจำให้ได้และไม่ทำซ้ำอีกอย่างนี้อ๋อแสดงว่าโยมเนี่ยกำลังจำเป็นแล้วนะโยมโยมจะได้ไม่ต้องอ้างว่าจำเป็นอีกและไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครๆ ท่านทั้งหลายถ้าเราทุกท่านพยายามหมั่นเตือนใจด้วยการฝึกพระกรรมฐานการตั้งจิตตั้งเจตนานึกถึงวิบากกรรมว่าบุคคลผู้มีกิเลสก็เป็นเหตุให้สร้างกรรมและเมื่อสร้างกรรมก็จะต้องเจอวิบากของกรรมกิเลสกรรมวิบากตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้สอนไว้เมื่อมีกิเลสก็เป็นเหตุสร้างกรรมแล้วก็ไปเจอวิบากของกรรมดังนี้มันก็หมุนวนอยู่แบบเนี้ยฉะนั้นถ้านึกและเตือนใจตนเองได้บ่อยๆว่าจำให้เป็นต้องจำให้เป็น ถ้าเราจำไม่เป็นเราจะอ้างว่าจำเป็นแล้วก็จะต้องไปอยู่ในที่ที่จำเป็นต้องอยู่ในเรือนจำ ก็ขอเป็นกำลังใจจำเป็นจริงๆวันนี้ที่ต้องพูดเรื่องนี้เจริญพร